สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็สิมาถามเลขเจ๊แดงเนาะค่ะ อ่าตัวเลขจากคุณน้ำทิพย์แล้วก็คุณกัญญานะคะ เนาะ ของคุณน้ำทิพย์นี่ตามมางวดที่แปดแล้วนะคะ แต่ว่าของคุณกัญญานี่ก็เข้ามาตลอดเลขวิ่งไม่เคยพลาดเลยค่ะเนาะก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังแรงใจเนาะเดี๋ยวจะไปถามเจ๊แดงด้วยกันค่ะ
ว่าเขาจังหวัดแล้วแม่
เข้าแปดงวดแล้วเด้
แปดงวดแล้ว
มันนี่บ่งวดที่เก้า
แปดงวดแล้วงวดที่เก้างวดนี้
แม่น
อ๋อ ตัวใดเนี่ย
ของม่วงบ่ได้เอามา
บอกแฟนคลับเนี่ย
หวยน้ำทิพย์สระแก้วบ่
อืม ขอมาแปดงวดแล้วติ
<coughs> ว่าแม่นถือมานำบ่ได้ถือเนาะ ว่าแม่นสมุดเขามาอยู่รถอยู่รถก็บ่มี
ผมจำอยู่มั้งผมผมจำได้อยู่
จำได้อยู่ ตัวเด่นน่ะมีสี่มีห้าตัวรองน่ะ มี ศูนย์มีหก งวดก่อนนี่
สี่ห้า
งวดก่อนนี่ ตัวเด่นน่ะเจ็ดสองตัวรองหนึ่งกับเก้า แม่คิดว่า มันสิมาหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งตรงกับคุณกัญญา โอ้ยบ่แม่นตรงกับของผู้ใดหนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง
ของ หลายหม่องเนี่ย
ตรงหลายหม้องอ๋อ
หนึ่งเก้า
อันบัดนี้อั่น สี่ห้าตัวเด่นแล้วก็ศูนย์หกตัวรอง งวดก่อนเจ็ดสองตัวเด่น หนึ่งเก้าตัวรอง เพิ่นให้เด่นเด่นเลยเจ็ดสองงวดก่อนนี่ เพิ่นก็จับคู่ให้สองสองหนึ่งหนึ่งเจ็ดสองแล้วก็หนึ่งสองมีสี่ตัวว่ะ
เจ็ดเก้าพร้อมตัวหนึ่ง
เจ็ดเก้าตัวหนึ่งก็เป็นห้าตัว
ห้าโต เรื่องงวดนี้ได้แม่
เด่นเจ็ดเก้างวดนี้ ก็สี่ห้า นั่นเด้จับเพิ่นจับคู่สี่สามมักเพิ่นมักที่สุดคือสี่สาม อืม
เขียนให้ด้วยเหรอนี่เขียนให้นั่นเนี่ยมีปากกาแดง
ปากกาแดงบ่
อืมนั่นละ
ว่าปากกาเขียว
เอานั่นละเขียนโหลด น้ำทิพย์สระแก้วเนาะครับเนาะ
หวยน้ำทิพย์เนาะ น้ำทิพย์ โอ้เดิงดังฮือฮา แปดงวดแล้วเนาะ แต่ว่าแม่เอาได้เพิ่งได้สอดสองงวดสามงวดบ่
สามงวดแล้ว
นี่งวดที่สาม
งวดที่สามงวดเนี่ย
อืม
มีสี่เหรอหลักหลักมันก่อนแม่ เดือนมันก่อน
เด่น สี่ ห้า ล่อง ล่อง
ศูนย์หกบ่
ศูนย์กับหก เพิ่นจับคู่ให้สี่สาม เออสี่สาม สี่สาม เพิ่นเด่นตัวนี้ แล้วก็ สี่หยัง
สี่ห้า
สี่ห้าบ่
โอ้ยายบอกว่าค่ะนี่แม่นบ่ซั้น
เออแม่นแม่น สี่ห้าแม่นแม่น สี่ห้า
สี่สามสี่ห้า
อืมเพิ่นมักตัวนี้เพิ่นว่า
สี่ศูนย์บ่ สี่ศูนย์อยู่บ่แม่
ศูนย์สี่
ศูนย์สี่
ศูนย์สี่ แล้วก็ศูนย์
นี่หกคูณบ่
ศูนย์หก ศูนย์หก ตัวเพิ่นว่าตัวเด่นตัวนี้
คือว่ามีตัวหนึ่งห้าแปดตัวหนึ่งบ่
ศูนย์หกหรือหกศูนย์วะ
ศูนย์หกกันล่ะ
หกศูนย์หกศูนย์
หืม
บ่แม่นศูนย์หก หกศูนย์ หกศูนย์
หกศูนย์
อืม แล้วก็สองสี่ แล้วก็ หยังแปดห้าแปด
หก ให้หกคู่แม่นบ่นี่แม่
อืมให้หกคู่งวดนี้ ให้หกคู่
เอ้ยคือให้หกคู่
งวดก่อนให้ห้าคู่
เราหาคู่
นี่ เพิ่นมักตัวนี้ แต่ว่าแม่ว่ามักตัวนี้ แม่มักตัวนี้
สี่หาบ่ออกกระเทียมออกยากสี่หาน่ะ
มันจะต้องมามันจะมางวดนี้แหละ
สี่หาออกยากกว่าหมู่เลย
เพราะว่าทุกเจ้าเนี่ยให้มาห้าทั้งหมดเลยล่างอ่ะ
สี่หาออกยากแม่บ่ออกจักปีหลายปีแล้ว
บัดนี้หวยน้ำทิพย์น่ะ
ครับ
ส่วนมากสิออกแต่ตัวกลับ แต่เพิ่นจับคู่ให้ถูกเบิดแต่ว่าออกตัวกลับเบิด
แม่นบ่
มีงวดที่แล้วนี่เจ็ดสองมันขึ้นบน
ออกออกตรง
ซึ่งมันไม่เคยขึ้นบนเลย
แม่นบ่
เออ
อืม
นี่งวดแรกที่ขึ้นบน แต่เพชรพระรวยไปเอามานี่
อันนี้เป็นเลขล่างบ่ยาย
เป็นเป็นเลขล่างมันออกแต่ล่าง
ออกตารางคนมัก
มันออกแต่ล่าง
อืม
อืม
แต่ว่า
แต่ซื้อบนล่างได้แต่ว่าออกแต่ล่าง
ซื้อบนล่างได้แต่ว่ามันออกตาราง
งวดที่แล้วงวดที่แล้วมันให้แก่สองมามันออกบน
งวดที่แล้วน่ะมันออกบน
ออกบน
นั่นไปออกบนคันออกล่างนี่ได้หลาย
อ๋อ ปกติมันจะออกแต่ตัวกลับ แต่ว่างวดเมื่อกี้เพิ่นให้เจ็ดสองตรงตรงมันไปออกบน
แม่น แม่นเทิงออกตัวตรงเทิงออกบนงวดว่าหั่นน่ะ
อืม
อืม
ปกติสิออกตัวกลับหมด แต่ว่าหกห้านั่นห้าหกน่ะ
แม่นบ่
เพิ่นให้หกห้าถึงห้าหกอ่ะ
เพิ่นให้หกเพิ่นให้
หกห้า
เพิ่นให้ ห้าหกแม่นบ่แม่ตรงๆแม่นบ่
ห้าหกตรงๆเลยเนาะห้าหกตรงๆ
ห้าหกมั้งงวดก่อนน่ะตรงๆ
แม่น งวดงวดศูนย์ห้าน่ะเพิ่นให้ห้าศูนย์บ่
อืมให้ห้าศูนย์แม่นแม่น
มันออกศูนย์ห้าแต่แพทแม่เฮ็ดข่าวมาถูกนี่งวด
ป๊าด ครบแปดงวดแล้วติ
เออแปดงวดแล้วเด้
แปดงวดแล้วป๊าด คุณกัญญานี่แม่
คุณกัญญาบ่
ตัวใดแนวเอาเฮ็ดข้างล่างใส่กันนั่นน่ะแม่นนำกันเลย
เอาคุณกัญญาพร้อมบ่ คุณกัญญา คุณกัญญานี่ เพิ่น เอาล่างเนาะ
เอาล่าง
เอาล่างเลย
เอาล่างเลยเอา
บนยังไปเบิ่งของแม่
เออแม่น
ล่างนี่เพิ่นให้เด่น เด่นห้า กับศูนย์ เพิ่นจับคู่ให้ หาศูนย์ตัวเด่นเลย ฟันธงปลอมเพิ่นน่ะ
ห้าศูนย์
ต้องมาแน่ๆ
หาหนึ่งเอา หาหนึ่งก็
นี่มีเท่านี้
หาหนึ่งก็ตรงกับผู้ใช้บ้านบ่เนี่ย
มีเท่านี้
ผู้ช่วยนี่ฮะ
ห้ามาแน่ๆเพิ่นบอกนะมาแน่ๆเจ๊แดงห้าศูนย์ไปเลย
บ่แม่นหามาล่างบ่น้อบัดนี้
มันปูน่ะก็ให้หามาล้างได้แม่ปูน่ะสามแปด
อืม
วิ่งบ่เฮ็ดเป็นเลขวิ่งบ่
นี่นะครับเนาะ
วิ่งถูกทุกงวดของคุณกัญญาน่ะ
นี่ครับผมของน้ำทิพย์ก็มี เด่นสี่หาล่องศูนย์หกครับผม แล้วก็จับคู่นะครับเนาะก็มีสี่สามสี่ห้าศูนย์สี่หกศูนย์สองสี่ห้าแปดครับผมนี่ครับ คุณกัญญาเนาะครับเนาะก็มี ศูนย์มีหา เด่นหาศูนย์ครับผมเด่นหาศูนย์
คุณกัญญาพลาดงวดก่อนนี่งวดว่างหันเข้า
แม่นบ่แม่
อืมอืมแม่นเพิ่นให้หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดเลยตรงๆ
อืม
อืม
เอออันปูปูของปูเซว่านหนึ่งหกมันบ่บัดนี้
อืม
แม่น
แม่ว่าหนึ่งของคุณกัญญามันมีหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดแม่ก็เลยซื้อนำกันเลยหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด
อืม
อืมก็เลยได้
เห็นนะครับเนาะ คุณกัญญาให้เน้นหาศูนย์ครับผมล่องสองศูนย์หาหนึ่ง
ของปูเซว่านบ่แน่ของปูเซว่านน่ะบนออกล่างล่างออกบน
สองหนึ่งเนาะครับเนาะนี่ครับ
แต่ของคุณกัญญาบนคือบนล่างคือล่างเลยแม่น
อันนี้ แม่นบ่แม่อันนี้ล่างบ่นี่อันนี้ล่างอ๋อ
แม่น เฮ็ดเฮ็ดคู่กันมาหวยพ่อพรถูกมานำกันพ่อพรเพิ่นให้ยังให้เก้าสามแม่กัญญานี่ให้สามเก้าออกตรงๆ
อ๋อ
บัดนี้ เจ็ดสามก็ออกมาคู่กันเลยตัวเด่นมันบัดนี้การ ถูกทุกงวดหนึ่งเก้าก็ถูกตรงๆ ของคุณกัญญาบ่มีตกกลับเลย
แม่นบ่แม่
แม่น
อืม นี่เนาะครับเนาะวันนี้กับล่างบ่แม่นี่
ล่างนี่ล่าง
ล่างอย่างเดียวเนาะครับเนาะ
บนไปเบิ่งช่องเจ๊แดง
ล่างกับ
บนมันก็ให้
แม่นบ่ล่างก็มี
อืม
ห้าศูนย์สองศูนย์
ตรงกับอันนั้นบ่
ห้าหนึ่ง
ตรงกับตัวนี้ถ้าจะเอานี่
นี่เด้
ศูนย์ถ้าถ้านำทิพย์มาศูนย์กับศูนย์นี่ของคุณกัญญาอาจจะผิดพลาดได้เนาะ อาจจะมาแต่เลขวิ่งได้เพราะเคยงวดใดที่มันไม่เข้านี่จับคู่ไม่ถูกแต่วิ่งเนี่ยเข้าตลอดเข้าทุกงวด ถ้าถ้ามันบ่ออกเพิ่นจับคู่นี่นะคิดว่ามันจะไปออกของน้ำทิพย์ซึ่งมีศูนย์สี่สี่ศูนย์แล้วก็
อืม
อืม
ถ้ามีหาอาจจะไปออกสี่หา ห้าแปดของน้ำทิพย์ของน้ำทิพย์นี่บ่ผ่านแหมแล้วก็ตรงๆมาทุกงวดของคุณกัญญานี่จะมีผ่านอยู่ แต่ว่าเลขวิ่งไม่เคยพลาด
แต่ว่าเพิ่นให้หกคู่นี่น้ำทิพย์เนาะ
อืม
งวดที่แล้วให้ห้าคู่งวดนี้หกคู่
แม่น
เดือนเดือนสี่สามเด้
นี่ย่ะ
แม่น
ตรงนี้เป็นเด่นสี่กับห้าแม่นบ่รองศูนย์กับหกนี่เราสามารถจับคู่เข้ากัน
สี่กับห้า
เลข
ได้ว่า
นั่น
เลขวิ่ง
ห้าศูนย์ศูนย์ห้าจั่งซี้มันก็สิตรงกันกับคุณกัญญานี่นะ
ล่ะ ตู้จับคู่สี่ศูนย์ห้าศูนย์เออ
อ๋อ
นี่แต่ว่าเลขน้ำทิพย์จับคู่บ่เคยพลาด
อ๋อ อ๋ออัน
แม่นบ่
ของคุณกัญญาเนี่ยจับพลาดอยู่อืม
นี้เพิ่นจับให้ จ้ะ
อืม
ถ้าเราจะจับเองมันก็เข้ากันอยู่เนาะห้าศูนย์ศูนย์ห้า
แม่น แต่ว่าน้ำทิพย์เพิ่นบ่การันตีเพิ่นว่าจับตัวใดก็ได้เลขเพิ่นเอาไปจับของ เจ้าใดก็ได้ของเพิ่นนั่น
อืม
จับได้หมด
อืม
ถ้าบ่ออกซุมนี้ก็ออกซุมนี้แต่ที่เฮ็ดคลิปมาเนี่ยมีแต่ออกที่เพิ่นเขียนไว้นี่
แม่นบ่
อืม
เห็นเนาะครับเนาะของน้ำทิพย์ครับผมและของคุณกัญญาครับผม
จ้ะ
ล่างอย่างเดียวเนาะครับแม่เนาะอันนี้ล่างเนาะล่างอันนี้ก็ล่างว่าแม่นี่ส่วนมาก
อืมล่างอย่างเดียว น้ำทิพย์ออกตาราง
ออกตาราง
เอาตารางเนาะครับเนาะ
ยิ่งวันที่แล้วก็จะออกบน
มีมีงวดเมื่อกี้ออกบน
แม่น
<laughs> โตตรงว่าไหม
นี่ครับผมแคปหน้าจอแล้วก็ผมมากระซื้อตามนะครับเนาะมามากระพานใดครับผม ตามแล้วนะครับเนาะเพราะว่าคนถามมาหลายครับ
แม่ว่าสี่ห้าสี่สี่ศูนย์สี่หกแล้วก็ห้าศูนย์ห้าหก
อืม
หรือแม่ว่าสิมาตัวเด่นใส่กันเลย
ผมนี่เรียนซื้อแล้วสี่หกลอตเตอรี่ สี่ใบแล้ว
ตามทุกงวดที่พลาด
ตามทุกงวดเลยสี่หกมันนี่ก็ตามอีกวันนี่
ถึงครบกำหนดจะออกแล้วมั้งหกสี่ปู่ลานโพปีที่แล้วแม่นบ่
แมนแมน
เพิ่นสิเฮ็ดให้แม่แม่บ่เคยถูกเลขจักเที่ยปีนั้น
อืม
งวดสุดท้ายเซาซื้อดอกปู่หั่นมึงสิเซาหยังกูสิเฮ็ดให้มึงซื้อว่าซั่นเด้เพิ่นก็เลยเฮ็ดให้แม่ถูกทั้งสามงวด
อืม สามงวดเลย
อือ มื้อนี้สิไปหาเพิ่นนั่นล่ะ
แมนครับผมเนาะ
สิไปหาปู่ลานโพเอาจับเงินจับทองออกมาเสริมดวงเสริมลาภอันเก่าก็อาจสิพลังน้อย
ก็ แมนครับ
เดี๋ยวไปเอาอันเก่ามาเสริมพลังใหม่
อืม
คาถาเพิ่นยังคือเก่านี่เพิ่นแม่มาทำคลิปอยู่นี่ล่ะเพิ่นบอกสิบแปดน่ะ
แมนมานำกันแมนมัน
งวดที่แล้วเนาะ
เออสิปู่ลานโพน่ะ
จำได้อยู่
แม่นแม่น
ครับผม
เสียงเพิ่นชัดเลยซื้อสิบแปดแม่นแล้วได้ลงคลิปอยู่
เขาลงคลิปไป อืม
อือได้ลงคลิปอยู่
ผมมาลงคลิปมากันมานั่งอยู่นี่ผู้
อือ
ได้ลงอยู่
บอกตัวเดียวสิบแปดเนาะเหมือน
เออก็เลยบอกเพิ่นเห็นบ่ปู่บอกสิบแปดก็เลยว่าบ่สนใจแล้วแต่ว่าซื้อของคุณกัญญาไว้แล้วก็เลยบ่สนใจ
เดี๋ยวเนาะครับเนาะมาตามนะครับผมคลิปนี้ก็ สวัสดีครับผมเนาะผมมากับจีนกชาแนลแล้วก็เจแดงครับ
ค่ะ ค่ะดีเนาะค่ะสำหรับหวยของคุณน้ำทิพย์นะคะ เด่นสี่ห้ารองศูนย์หก นะคะ จับคู่ออกมาได้สี่สามสี่ห้าศูนย์ห้าหกศูนย์สองสี่ห้าแปด ส่วนมากจับคู่ไม่เคยผิดนะคะ ของคุณน้ำทิพย์นะคะ ส่วนของคุณกัญญา เพิ่นเขามาจักงวดแล้วคือเขามาตลอดแม่นบ่
อืม
ของคุณกัญญานี่
เข้ามาตลอดที่เฮ็ดคลิปน่ะ
อืม ของเจ๊แดงนี่จะตามตลอดเนาะค่ะ
เลขวิ่งไม่เคยพลาดเลย เลขวิ่งไม่เคยพลาดเลยแต่ก็มีหลุดมีมีถ้าเพิ่นถูกสิถูกสามงวดหลุดงวดหนึ่งถูกสี่งวดหลุดงวดหนึ่งแต่มันหลุดไปแล้วงวดก่อนมาเข้างวดว่างหันสิบแปดตรงๆงวดนี้ก็บ่น่าจะหลุดอีกนะ
จ้ะ จ้ะ ค่ะ ส่วนหลายของคุณกัญญานี่ค่ะ เลขวิ่งนี่บ่เคยพลาดเลยเนาะค่ะ เลขวิ่งจะมาห้ากับศูนย์นะคะ ของคุณกัญญาไม่เคยพลาดสักงวด แล้วก็จับคู่ให้ห้าศูนย์ สองศูนย์ ห้าหนึ่ง สองหนึ่งนะคะ เนาะ แต่ว่าของคุณน้ำทิพย์นี่ก็คือเข้ามางวดนี้งวดที่แปดแล้วค่ะ เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ
เก่าแล้วมั้ง
เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมร่ำๆรวยๆนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ